ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing ครับ
มันไม่ได้ดังไม่ได้อะไร
เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไร อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
ประตูฟิตเฉยเลย
กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับ
ดูดิ ปิดปิดไม่ค่อยได้ ซึ่งตอนแรกมันได้
มันปิดไม่ได้เลยบอก
ตอนแรกมันไม่ฟิตแบบนี้นี่
ก็โอเคอยู่นะ
มันปิดไม่ได้เลย ตอนแรกมัน
รอนั้นก็ได้ เฮ้ยมันติดมันติดมันติดอะไร
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาระแนงไปเก็บแล้วเอา
เดี๋ยวดูก่อน
ต้องสงสัยต้องไปเจาะรูใหม่แล้วล่ะ
แบตมาให้ลุงหน่อยนะ แบตตัวเนี้ย
ว่ามันมีส่วนที่ติดอยู่
ที่ลุงชาร์จไว้ข้างหน้า
มันฟิตเพราะอะไรอ่ะ งงมากเลย
อันนี้มันย้อนมันชนน่ะไม่รู้มันชนอะไรเดี๋ยวต้องดูที่จุดที่มันชนเนี่ย
อืม
ที่ตอนแรกไม่ไม่ได้ฟิตแบบนี้เลยนะที่เราทำอันนี้คอยตีเข้าแล้วนะนี่เมื่อกี้ปิดไม่ได้เลยนะ
อืม แบตลุงหมดละ
เหมือนมันชนอะไรข้างในมันชนหัวน็อตตรงนี้บอก
ตัวนี้
มันก็เจียตรงนี้ออกเลย หรือเปล่า ลองเจียชนนี้ออกมันมันย้อนแถวๆนี้
เดี๋ยวเอาคอนตีก็ได้ตอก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 
ค้อนก็ได้เออตอบ อ่านเข้า เอฟ ซี ตอนแรกปิดได้อยู่ตอนนี้ปิดไม่ได้แล้ว เกิดอะไรขึ้นสามารถแก้ไขได้หรือไม่
ยังไม่ถึงไหนเลย เก็บของนะเมื่อกี้นี่ ใช่เหรอวะ
ได้มั้ง
ปิดอยู่
ติดอะไร งานเข้าเลยสิ
เราต้องเจาะรูใหม่แล้วล่ะผมว่า
มันก็ได้แล้วนะ
ได้เลยยังเดี๋ยวได้อีกทีอีกทีนึง งั้นอีกทีนึง อีกทีนึงนะ มันเข้ามาได้ไงวะ
เอาเฮ้ยเปิดไม่ได้แล้วทีนี้ เอาแล้ว
ได้ไหมทีนี้ง่ายไหม
ได้นะ
ฮะ
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
แต่ตอนนี้มันบวมออกบ่เหล็กมันบวมเนาะ
เหล็กบวม
ไอ้ยา
ไอ้ยา
ไม่น่าใช่นะ นี่แบบนี้ได้แล้วเนี่ย ได้อยู่ มันเป็นเพราะอะไร
แล้วมันเป็นเพราะอะไร มีคนไปโหนประตูเปล่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่าประตูก็ไม่ได้ตก ถ้ามันตกมันรวมแล้วแบบนี้นะ
หรือมัน หรือมันก็โหนบอก
ไม่มียังไม่มีใครโหน
ตอนนี้เขายังโหนอยู่เลยนั่นน่ะ อยู่ข้างๆกัปตันแหละ
เอาอีกหน่อยนึง งัดอีกหน่อยนึงไหมให้มันหลวมกันหน่อย สุดยัง
ได้อยู่
ลองเป็นง่ายคล่องไหม โอเคไหม
โอเคอยู่ประมาณนี้ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
นี่ก็ใส่กุญแจได้อยู่
แต่ว่ามันแปลกตรงที่มันฟิตได้ไง
หลายคนสงสัยครับ เอฟ ซี ว่า มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนแรกเราปิดมันยังรวมๆอยู่
ใช่ รวมมากตอนแรกนะ
พอมาดูตอนเย็นประตูฟิตเฉยเลย ฟิตจนปิดเกือบไม่ได้ <laughs> จนได้แก้ไขนะ เอฟ ซี ครับโอ้โห
ใช่เหรอเป็นเพราะเหรอ
ใคร ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าเป็นเพราะอะไร
ประตูไม่ได้ตกนะประตูเท่าเดิม เห็นไหมขอบก็เท่าเดิม เออตัวนี้ดูห่างๆเนาะ ลองย้ายนี่เนาะ
หรือมันเป็นตอนนั้นหรือเปล่า
ตอนไหน
ตอนเราเสริมตัวนี้หรือเปล่า อาจจะมีส่วนหรือเปล่ามันเด็กมันดึงเข้าหรือเปล่า
ตอนนั้นเราไม่ได้ดึงเลยนะเราเชื่อมเฉยๆนี่นะ
ความร้อนไงหรือเปล่าไม่รู้นะ
เป็นไปได้
เนาะเราก็มีแค่ตัวนี้เนาะ
อืมเราเสริมแค่ตัวนี้
ที่เราเสริม
ตอนแรกมันยังปิดได้ดีๆอยู่
แล้วมันดึงเข้าไง
อ่าฮะ
เราเราเชื่อมเหล็กเหล็กมันไม่ได้นี่เลยนะ
ความร้อนไงบางทีมัน
ความร้อนมันมันหดไงมันดึง
เหรอ
มันหดมันทำให้เหล็กหด
เหรอ ไอ้ยา
น่าจะเป็นจุดนี้จุดเดียวจุดอื่นมันไม่ไม่น่าจะมีอะไรอ่ะใช่ไหม
ใช่
งงมากเลยแสดงว่าค่าหลังที่เราจะทำน่ะเราต้องเชื่อมให้ครบหมดก่อน
อ่ะฮะ
เชื่อมหมดก่อนแล้วค่อยทำประตู
ถูกต้อง
อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ประสบการณ์
อ่ะฮะโอ้
น่าจะเป็นเพราะเหล็กตัวนี้นะ เอฟ ซี เส้นเดียวนี่
มันทำให้วงกบดึงดึงเข้า
เพราะว่า ไม่เราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนอกจากเหล็กตัวเดียวนี้
ถูกต้อง ใช
เพราะเพราะว่าไม้ระแนงน่าจะไม่เกี่ยวเพราะมันข้างบนล่างเฉยๆ
่ อือฮึ
น่าจะไม่ได้ดึง
น่าจะเป็นเพราะเหล็กตัวนี้นะสิ
ใช่สรุปคลิปนี้ผมก็ไม่ได้เก็บของอีกนะ
เอาเหรอ
โอเคครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
นี่ ก็น่าจะได้เวลาเก็บของเตรียมตัวกันเนาะ
ไปเราเก็บของครับ
โอ้วันนี้ร้อนมากเลยทีครับ
เดี๋ยวเก็บของจริงนะ
เหงื่อท่วมเลยผม
สีนี่เราต้องเอากลับไหม
เอากลับไปได้เลยน้องแพทพ่นบ้านให้นะ
โอ้อันนี้หมดแล้ว น่าจะไม่ใช่อันนี้มันหมดแล้ว
นี่ อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า เอฟ ซี ที่มีความรู้เรื่องช่างเนาะลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะฮะ
ลูกหมา
เพราะว่าตอนที่เรา
เออลูกหมู
ใส่บานประตูเนี่ยเรายังไม่มีเหล็กตัวนี้เนาะ
ใช่
ไม่มีเหล็กตัวนี้มันสามารถปิดเปิดได้หลวมๆเลย แต่พอเราใส่เหล็กตัวนี้เข้าไปเนาะติดไม้ระแนงอะไรเรียบร้อยมาลองปิดตอนเย็นปรากฏว่าปิดไม่เข้านะเมื่อกี้ต้อง
เป็นไปได้เนาะ เป็นไปได้สูง
ต้องเอาค้อนมางัดงัดให้มันง้างออก
ลูกหมูอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวลองปิดให้ใหม่อีกทีนึง ผมแข็งเลยวันนี้ นี่ก็อันนี้ปิดได้แล้วตอนนี้ หลังจากงัดออกไปปิดได้แล้ว โอ้ก็ ตอนแรกก็ตกใจอยู่นะว่าเป็นเพราะอะไร มีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะเป็นเหล็กเพราะเหล็กตัวนี้ที่เราเสริมเข้าไป แต่มันทำให้ดึงวงกบมันดึงเข้ามาเนาะ อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ
เอาคนละข้าง
ก็สรุปงานวันนี้ก็นี่นะฮะเสร็จนะฮะทุกท่าน ไม้ระแนงเสร็จ นี่ สวยงาม มีไม้ระแนงเฮ้ยมาหอนเลยเหรอ มาหอนเลยเหรอ มีโอ้โห ไม้ระแนงเสร็จประตูเสร็จครับผมพรุ่งนี้อาจจะเป็นในส่วนของระบบไฟนะฮะ นี่ อาจจะได้ใช้ระบบไฟกันในวันพรุ่งนี้ ก็โอ้โห ลุยกันทั้งวันวันนี้ก็ ท่ามกลางอากาศที่ค่อนข้างร้อนมากๆนะฮะ
ต้องขออภัยด้วยเพราะงานมันมันช้ามัน
งานวันนี้มันอาจจะอืดๆนะ เอฟ ซี เพราะว่าด้วยอากาศที่ค่อนข้างร้อนเนาะก็ต้องขออภัยเอฟ
ร้อนแล้วก็เราล้าด้วยแหละ
ซีด้วยนะฮะ นี่
เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวผมก็เตรียมไปเก็บอุปกรณ์เดินทางกลับก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ วันนี้ก็อาจจะได้แค่นี้จริงๆนะ ไป
ปัญญา
โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ